นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็เริ่มกันเลยนะครับ ก็ขอทำเสร็จ แล้วเราก็จะนอนนะ โอเคนะครับ แล้วเราก็จะขึ้นเลย โอ้โห โอ้โหชิบหายแล้ว creeper มาครับ อยากให้เรารักกันเหมือนกับคนสมัยก่อน ขออนุญาตนะครับ เฮ้ย กระตุกกระตุก อยากให้เรารักกัน โอเคเราก็เริ่มกันเลย กระตุกกระตุก ขอไปนะ โอ้โห เมา เอาด้านไหนนี่ครับ อัพ ขึ้นงั้นอ่ะแล้วก็จะ โอ้โห แจ็ค กูคือยักษ์ โอ โอเค อึก เจือ แจ็ค โอ้ อ๋อ แจ็ค โอเคครับ เรารู้มาแล้วครับผม แจ็ค โอ้เจือ เออ อุ้ย เฮีย โอ้ย โอ้ยสัส นี่สะกด โอเค ไอ้สา เอ้ยผมขอเปลี่ยน texture pack ที่เขาให้มานะครับ ก็ผมก็เงินมากแล้วนะครับ โอเค โอ้ย โอ้ เอ้ย นั่นจริง อุ้ย โอ้โห ก็เดี๋ยวรอเลือดเพิ่มสักครู่หนึ่งไงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอ โอเคนะฮะ ระหว่างที่เราเดินกัน โอ้ ไหลยักษ์ครับผม เฮ้ย อะไรฟ้า มา โอ้ ว่า ยากจริงๆเลยนะครับ ตายโอเคมียาฮิวไหม ขออนุญาตนะฮะไม่ไหวแล้วนะครับ ไม่รู้อ่ะผมขอ คุกจริง โอเคเราไปชมเบื้องหลังกันเลย เกย์ เอาเลยเว้ย เฮ้ย ผ่านไงวะ อ๋อ ไม่ว่ายาอะไรวะเอากันยาจำเหรอ เออเนาะ อยากให้เรารักกัน โอเค ขออนุญาตนะครับ โดดไม่ถึงวะ เหี้ย สงสัย เขาจะสร้างผิด อาจจะตกอยู่ที่นี่ จะ เหี้ย อ๋อ มันเหมือนอะไรรู้ป่ะ เทวรันเนอร์ครับผม ไอ้ตรงที่ผมตัดบล็อกเมื่อกี้มันคืออะไรรู้ไหมครับ กระโดดสองชั้นครับผม โอเคนะฮะก็ถ้าใครสนใจ แบบนี้นะครับ เราก็ จะ อ่านนั้นกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือนอนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตุนจุ่มน้ำ ตุ้ม แล้วเราก็ไปทางไหนเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ยฮะ โอเคนะ ไปไหนต่อเนี่ย ให้เรารักกัน เหมือนกับคนสมัยก่อน โอเคนะ จบแล้วเหรอครับ เดี๋ยวนะครับ มันน่าจะจบไอ้นานกว่านี้เนี่ย อ๋อนี่ไง แล้วเราก็วิ่ง วิ่ง วิ่งวิ่ง ปุ๊บ จบแล้วครับผม ใช่ป่ะ เฮ้ยยังไงเนี่ยแจ็คผู้ฆ่ายักษ์มันฆ่ายักษ์ตรงไหนเด้อ โอเคนะครับผมก็ขอจบแบบนี้โดยแบบงงๆเพียง เท่านี้นะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ นะเดี๋ยวเราจะพาไปชมดูเบื้องหลังกันเลย
Come te può capì chi te va bene? Se tu la parla miezza americano.
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go. Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? There's only one blow and one rider. I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring, tryna put it on ya. Let your lips spin back around, come up. Slow it down, baby, take a look. You blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go. Whistle, baby, whistle, baby. Whistle.